ได้แล้วปะ
เอาละได้ โดนอะไร
ค่ะ
ผ่านไปละ
ค่ะ เอ่อมาส่งรถเสี่ยอุ๋ยเสี่ยอุ๋ยเป็นลูกค้าเก่ารถเกี่ยว DC เก้าสาม สองคันแต่ก่อนเพิ่นแต่งครบเซตบ้านนี้เพิ่นขยายปากเสี่ย ตอนใส่มาผ่านมาปีสองปีเมื่อกี้เป็นจังไดการเฮ็ดการเกี่ยวของทางอู
ดีอยู่บ่ค่อยมีปัญหาเสีย
อ่า เออ
ปากเดิมก็มีปัญหาอยากให้มัน ได้งานลายซื่อ
ค่ะ
ครับ
เออ
ใส่ใส่มาปีไก่สองคันกับโมยังดี
ค่ะดี
บ่เคยมีปัญหาอย่าง
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันพร้อม
แมน นี่
เรียกประหยัดน้ำมันนี่บอกว่าสุดยอด
เออ เป็นคำบอกเล่าของ
แต่ก่อน ครับ
ผู้ใส่งานจริงเสี่ยอุ๋ยบ้านหนองทุ่มตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
เสียอุ๋ย เสียงบ่ยังมีไปแล้วเนาะ เฮ็ดงานหลายครับ
พอดีเสี่ยเฮ็ดงานหลายบ่ค่อยสบายก็เลยบ่มีเสียงก็ขอรบกวนเสี่ยแค่นี้นะคะขอบคุณเสี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
อยากตกแต่งรถเกี่ยวโทรมาเด้อหาเจรัตศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องเพิ่นอยากให้เจรีวิวให้เบิ่งแหน่
หึ บ่
มันมีหยังแหน่นี่
ขั้นนี้นี่
อืม
เก้าสาม
เก้าสาม
ขยายเป็นรอยหา
อืม
ก็คือได้ลูกดาวหกแฉกนิ้วกวักรถเกี่ยวใหญ่เนี่ย ข้างอูนี่ใส่เลเซอร์ในการตัดสิ่งงานค่ะ สี พ่นให้สามสี่ขั้นตอน
โอ้
อ่าแล้วก็ค่ะแล้วก็ได้เกี้ยวดันสแตนเลสทั้งลูกสแตนเลสนะ
อย่างดี
อ่าใบเกี้ยวนะสามมิลคนนี้ค่ะ
อืมเฉพาะมันทนเนาะ
อ่า ค่ะมันทนค่ะอ่า
ทดสเตอร์พร้อมเนาะ
พอสเตอร์พร้อมข้ามีแถมมันกาดกันฟางกระเด็นให้เพื่อนนั่ค่ะ
ทดสเตอร์พร้อม โอ้แถมให้เลยป่ะครับนี่
เอาลูกค้าเก่าลูกค้าผู้มีพระคุณทุกท่าน อันเครื่องเข้าเนาะ
ยังย่อย่อมาใจยังนี่
อ่า พี เอสซี
พี่
ประสิทธิโชคการช่างอ่า
โอ้ นี่
อ่า ผลิตเองเนาะซื้อเครื่องเลเซอร์มาเป็นล้านตัด แจกแถมไปให้ดูแล้ว
โอ้
อ่า
สแตนเลสเรือหลายเนาะ
สแตนเลสเหลือหลายแจกไป
ซื้อมาหลาย
อ่าซื้อมาหลายสแตนเลสซื้อมาเท่าละสองแสนหุ่นอ่า
คูโบต้า คูโบต้า DC
ค่ะ
เก้าสามครับขยายปากเป็นรอยหาของเสียอุ้ยครับ
สามเป็นร้อยห้า ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้ว เฮ็ดครบจังครบเสร็จ
ได้ละ ค่ะ
ปีหน้าจะไปดีขั้นหนึ่ง
ปีหน้าเพิ่นสิซื้ออีก
ปีหน้าปีนี้ละ
ปีนี้ปีนี้
ออกแต่ขอไปแดงก็ไปไหน
แมนป้าอ่าเสียสิออกไปแดงแล้วให้เอาไปเฮ็ดให้เลยสิเฮ็ดให้เสียภายในอาทิตย์หนึ่งเลย
อือฮึ
อ่าแล้วก็สิฟ้าวมาส่งเจ้าเป็นพยานเด้อใส่หน่อยเด้อ
เป็นอยู่ครับ
อ่า
เดี๋ยวให้เราเกี่ยวปีนี้ก่อน
เนาะ
<laughs>
ร้อยเสียแล้วสิเอานี่ล่ะนี่
ขนาดขนาดบ่ได้ขยายปากก็ได้จักไรครับปีนี้
ปีนี้ไม่ขยายปากมันมันไปขั้นละเจ็ดร้อยก็ไรดีวะ
คันละเจ็ดร้อยไร่
กัด
เจ็ดร้อยแปดร้อยนี่แหละ
มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่กับหน้าเฮือนเนาะ
อยู่
ค่ะ
เออบ่แม่นว่า
ครับ
บ่บ่ได้ขยายปากได้ขั้นละเจ็ดร้อยไร่เจ็ดร้อยกว่าไร่
อืม มัน มันก็ขึ้นอยู่กับคนขับนำล่ะครับพี่น้องบ่แม่นว่า
อ่า แม่น พันสี่พันห้าร้อยไร่สองคันเพิ่น
เออ มันก็ต้องทุกอย่างมันก็ต้องประกอบกันเด้มันจังสิได้บ่แม่นว่าเฮ็ดไปแล้วมันก็สิได้เนาะ
ค่ะ พื้นที่ พื้นที่นี่สำคัญการยกรถยกดุบออ่า
อืม อืม ใหญ่รถ
แล้วก็ย้ายรถดุบอแล้วก็การ
อืมคนขับ
การวางแผนงานแล้วก็คนขับ
อืม อืม
อ่ารถเป็นตัวแปรสำคัญค่ะ
สำคัญเพราะว่า
ค่ะ
ครับเครื่องมือบ่ดี บ่ได้เลย
ค่ะสภาพรถ
สิทุกอย่าง
เออการตกแต่ง
เก่งบ่ได้ก็ตาม
ทุกอย่างต้องลงตัวเนาะเสียเนาะ
แม่น
คนขับเก่งงาน
อืม
ค่ะ
หลาย
น้ำมันก็ต้องพร้อมด้วยน้ำมัน
รถบ่พร้อมก็บ่ได้
ค่ะ
นะเออ
รถก็ต้องพร้อมการตกแต่งรถก็ต้องได้ต้องถึงอ่า
พร้อม ครับ
น้ำมันก็ต้องพร้อมเด้
แมนค่ะทุกอย่าง
บ่แม่น น้ำมันหมดแล้วจังไปซื้อมันบ่แม่นเด้มันก็ได้จอดท่า
ครับ
ค่ะ
สร้างเด่นมากเลยครับ
ค่ะ
สร้างเด่นนี่เฮ็ดคันพุ่น
อุปกรณ์ล้อเลื่อน
ค่ะตรงใด
พร้อม ครับ
ไม่น้อยแบตเบิดแบตเบิด
สารล้อเลื่อนเปลี่ยนทุกปี
ฮะพอแล้วบ่
ค่ะ
เอาล่าสัน
ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เรามาส่งงานขยายปาก เก้าสาม เป็น หนึ่งร้อยห้า รถของเสี่ยอุ๋ยนะคะ บ้านหนองทุ่มตำบลใหม่นาเพียง อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้ เก้าสาม ขยายเป็น หนึ่งร้อยห้า คันนี้แต่ก่อนแต่งครบเซตกับเราแล้วนะคะ แต่รอบนี้เสี่ยอุ๋ยบอกว่าให้ขยายปากให้กว้างขึ้นแล้วก็ทำชุดลูกดาวหกแฉก แต่จะเพิ่มเติม ตะแกรงซิ่งค่ะ
นี่นี่พ่อตัวเก่ามัน
นี่ค่ะ เราให้ดู ช่างเด่นกับชายน้อยกำลังประกอบ วันนี้ ทีมช่างที่มาตรงนี้มาน้อยก็ ต้องได้ช่วยกันค่ะ เสียทำอยู่สองคันนะคะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวขยายปากรถเกี่ยวงานซ่อมรถเกี่ยวรถไถ งานสร้างชิ้นงานต่างๆก็โทรเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เจรัตอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ คันนี้คันที่สองนะคะ เพราะว่าเสียทำสองคันค่ะ
ให้ดันไปวะ
ก็ สงสัยค่ำแล้วค่ะ ทีมช่างกำลังเร่งประกอบปากไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันค่ะเพราะว่ากินข้าวเที่ยงประมาณสิบโมง
สามโมง
สิบโมงเช้า มาถึงก็
แล้วก็บ่ให้เกียรติเลี้ยงเลย
บ่ายสอง ก็ซื้อของมาให้ทานค่ะ แต่ ไม่ยอมทานนะคะ แต่ชายน้อยเนี่ยอิ่มแล้ว
ยังนี่ครับยังเลย
ยังบ่อิ่มอยู่ป่ะ
อยู่เลย
บ่ยังบ่อิ่ม
ห้องอยู่เลย
เออใส่หน่อยก็สั่งเด่นเนี่ยลองท่องไปก่อนแล้ว
ห้องทองนิดหน่อย
เหลือสั่งโศกก็สั่งกัด อืม
โอ้เพิ่นเป็นผู้เบาเพิ่นอยากอายครับ
อ๋อเพิ่นเป็นผู้บ่าวเพิ่นอยากอาย
ขี้อายเลย
โอเคค่ะ เร่งงานค่ะอีกทีมหนึ่งก็อยู่
บ่แม่นเลยครับเพิ่น
ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เพิ่นบ่กล้ากิน
ส่วนเจ๊และช่างเด่นชายน้อยช่างกัดช่างโชคก็อยู่ที่บ้านหนองทุ่มตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
บวยมั้งพี่ นี่
ให้ดูค่ะการทำงานของทางทีมช่างอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครเรา
น้องขึ้น ว่าแข็งแรงนะ แข็ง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 
ช่วงนี้ยังรับงานขยายปากรับงานตกแต่งครบเซตหรือใครอยากได้ชุดตะแกรงซิ่งก็
ไปแล้วแหละ
โทรมาได้ค่ะศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สองค่ะ ช่างเด่นก็ใส่ตะแกรงซิ่งเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประกอบงานเองค่ะช่วงนี้ ไม่ใช้ลูกน้องออกมาเยอะเพราะว่า วันนี้ทีมช่างเราออกมา สิบ สิบสองคนวันนี้ แต่แบ่งทีมไปค่ะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอายัง
กำลังให้สัมภาษณ์ชายน้อยนะคะ
ครับครับไป เอานิ้วโน้ม
แต่ละสวนมันมีประโยชน์ยังไงค่ะ
มันหมุนเร็วขึ้นแล้วมันก็เกี่ยวเขาได้ไวขึ้นเพราะว่ามันมันส่งเขาเร็วมันบอก
แม่นครับ
นี่นี่ครับ
มันมันจะส่งเร็วขึ้นครับ
ประโยชน์ของ ของเอ่อสเตอร์ตัวนี้
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกี่ยวดันมันส่งเร็วขึ้น มันจะกลายเป็นส่งขึ้นตู้หน่อยนะ ในความเร็วโหลดเท่าเดิมนะ
ครับ
ความความเร็วโหลดเท่าเดิมสมมุติว่า
แต่แต่ต้นเขาในสีเขาเขามาหน่อย
ช่างเด่นกำลังพูดถึงประโยชน์ของการทดสเตอร์ค่ะ
ครับแม่นครับเพราะว่ามันมันมันส่งขึ้นเร็วกว่า
อืมอืมมันมันมันส่งขึ้นเร็วกว่า
ครับก็ก็คิดง่ายๆว่าโหลดความเร็วเนี่ยวิ่งอยู่ที่ สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะปุ๊บแต่เกี่ยวถ้าถ้าเป็นสเตอร์เดิมมันจะหมุนหมุนช้า
ครับ หมุนสา
แล้วทีนี้ต้นเข่ามามันมันจะมาไอ้ร่วมกันอยู่ทางหน้าหลายแล้วแล้วแล้วทีนี้มันมันจะเป็น
ก็ให้ฟังกันนะคะ ทริคเกตเล็กๆน้อยๆค่ะ